ศลของเขาอย่างเช่นเขาเบียดเบียนเราอาจจะพูดกระทบกระเทียบอย่างเงี้ยความเบียดเบียนเนี่ยจะเป็นเหตุปัจจัยที่จะนำพาให้เขาเป็นคนที่มีโรคมากสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีหรือถ้าเขาพูดเบียดเบียนเราด้วยคำพูดที่ไม่จริงอาจจะพูดโกหกโกหกเนี่ยจะทำให้ถูกใส่ร้ายถูกใส่ความหรือถ้าพูดกระทบกระเทียบด้วยคำที่เขาอาจจะไม่พอใจเราเขาก็จะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจอย่างนี้เป็นต้น
สาธุครับ
กรรมมันเกิดจากผัสสะเกิดจากการกระทบผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ทีนี้มันอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละท่านเองทีนี้ทุกคนก็ต้องมาสร้างเหตุปัจจัยของใครของมันก็จะต้องมาสำรวมของตัวเราเองส่วนตัวเราจะไปสงสารเขาเราก็ต้องกลับมาอยู่เบกขาอยู่ดีถ้าเราไปคิดไปในทางที่มันก่อให้เกิดเจตนาที่ไม่ดีบางครั้งอะนะมันหลุดไปอย่างเงี้ยมันก็เกิดกรรมสำหรับเราเองก็ต้องระมัดระวังก็ต้องมาสำรวมสงสารเขาแล้วก็กลับมาอยู่เบกขาแต่ว่าก็มีใจปลงลงไปในกรรมว่าเขาสร้างกรรมอย่างไรเขาก็ได้รับผลแห่งกรรมนั้นเขาพูดเขาคิดอะไรก็จะมีผลกรรมที่ตามมามาสำรวมที่เราเองทุกคนก็ต้องปฏิบัติของใครของมันอย่างผมเองก็ต้องปฏิบัติเองเคยผิดพลาดมาการพูดของเขาก็อาจจะเหมือนดูถูกเราต่างๆนานานั่นแหละตัวนั้นแหละที่เราไปปรุงเราไปยึดนะตัวเราเองนั่นแหละจะรู้ดีไม่มีใครรู้ดีกว่าเราหรอก
ผมก็มีความปรารถนาดีแล้วก็มีความเมตตาจริงๆครับ
ถ้าเราไม่วางตัวเราเองจะเป็นทุกข์เราต้องวางเรารู้ปุ๊บเราวางรู้ปุ๊บเราวางต้องใช้วิธีนี้ทุกคนต้องสร้างเหตุปัจจัยของใครของมันเราเพราะกระทบปุ๊บมันเกิดกรรมอยู่แล้วอย่างเช่นเราไปนึกถึงสิ่งเก่าๆนึกถึงปุ๊บกรรมเกิดแล้ว
เออ ใจผมเนี่ยผมศรัทธาคำสอนหรือว่าวิธีปฏิบัติของพระพุทธเจ้ารู้สึกว่าจิตใจของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้รับเรื่องความทุกข์หรือบีบคั้นเท่าไหร่แล้วผมนั่งสมาธิก็เกิดอาการปิตินะอาจารย์แต่ผมไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่
ปิตินั้นเป็นจิตสังขารคือปรุงจิตให้ติดอยู่ในสมาธิก็นั่งสมาธิได้นานแต่มันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนหรอกมันก็ติดอยู่แค่นั้นก็ต้องเห็นการเกิดดับของมันรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ยึดแล้วมันก็พัฒนาขึ้นไปค่อยๆไปถือว่าโอเคมีศรัทธาอย่างไม่หวั่นไหวและดีละเพราะว่าโดยปกติแล้วคนที่จะเข้ามาถึงแล้วจะเข้าใจเนี่ยมันยากเป้าหมายก็คือต้องวางลงไม่ใช่เพื่อเพิ่มต้องวางถ้ามีความศรัทธาต่อพระพุทธองค์ก็ต้องปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหมายความว่าปฏิบัติไปเพื่อละไม่ใช่เพื่อเพิ่มอัตตาตัวตนต้องละอัตตาตัวตนตัวเราก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนลงไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วก็เรามีอัตตาตัวตนเราคอยไปจับผิดไปทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นต้องคลายความกำหนัดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราของเราออกไปทีละหน่อยทีละหน่อยจนตัวเราของเราไม่มีนั่นแหละเป็นทางที่เราไม่ได้มีอะไรในโลกนี้ก็โดยการที่ค่อยๆละอกุศลเจริญกุศลแล้วทำจิตใจให้สะอาดผ่องใสไอ้ความเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันจะคลายลงไปแต่ถ้ายังมีตัวเราของเรามันก็จะใครพูดอะไรมันก็จะมีตัวเราของเราไปรับอยู่ยึดว่าไอ้กายเนี่ยเป็นตัวเราของเราเพราะนั้นคนอื่นก็มาพูดมาว่าเรานิดหน่อยอะไรไม่ได้เราก็มีตัวเราออกไปเพราะว่าตัวเรามันใหญ่ไงมันมีอีโก้มันมีตัวเราของเราอยู่ตลอดเวลาก็คือให้ทำลายตัวนี้แหละกระทบผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจก็วางเพราะถ้าไม่วางมันไปเพลินก็คิดว่าเขาว่าเราเขาตำหนิเราก็ด่าเราว่าเรานั่นแหละมีตัวเราอยู่เราต้องทำลายตัวนี้ออกไปที่เรามาปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาเพื่อคลายความเป็นตัวเราของเราเนี่ยแหละโสดาบันจึง รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยไอ้ความที่เป็นตัวเราเนี่ยมันไม่มีแล้วมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ขอสาธุครับถือว่าฟังแล้วก็เกิดอาการปิติขึ้นมา
เมื่อใดที่คนอื่นว่าเราแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาว่าเราเมื่อนั้นไอ้ความเป็นตัวเราเนี่ยมันยังมีอยู่ทำยังไงไม่ให้มีตัวเราไปกระทบก็สักแต่ว่าอย่าไปบริโภคร่วมเขาไม่ดีก็อย่าไปบริโภคร่วมเหมือนเราไปบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยเขาเอาข้าวเอาน้ำให้เรากินถ้าเราไม่กินข้าวน้ำนั่นน่ะอาหารน้ำนั่นก็เป็นบ้านของเจ้าของบ้านนึกไหมคำพูดก็เหมือนกันเราไม่เอาคำพูดเขามาปรุงแต่งคำพูดก็เป็นของเขาเขาก็ได้รับผลวิบากกรรมของเขาไปส่วนของเราเองเราก็ไม่ได้รับเราก็ใช้ชีวิตของเราไป
ครับ ครับ เกิดปิตินะอาจารย์
พอเข้าใจตัวเรามันก็จะลดลงไอ้ความปิติความปราโมทย์มันก็จะเกิดขึ้นเป็นธรรมดาไม่มีตัณหาความอยากไม่มีความเพลินอยู่ในอารมณ์นั้นปราโมทย์ปิติพวกนี้ความสุขภายในมันก็จะเกิดขึ้นจิตก็จะตั้งมั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาด้วยความรู้อันนี้คือตัวปัญญาที่ทำความเข้าใจเพราะว่าจิตตั้งที่จะฟังเกิดสมาธิตั้งที่จะฟังช่วงนี้มันไม่มีกิเลสช่วงนี้มันนิวรณ์ไม่มีแต่มีตัวปัญญาคือสัมโพชฌงค์ที่สามารถรู้เข้าใจในธรรมที่ฟังพอมีสัมโพชฌงค์คือสติกำหนดเป็นสติสัมโพชฌงค์เพราะฉะนั้นเวลาผมพูดอะไรสภาวะปัญญาจิตที่มันตั้งมั่นนั่นน่ะมันก็จะใคร่ครวญพอใคร่ครวญเนี่ยมันไม่มีอกุศลมันก็จะปิติเกิดการสงบกายสงบใจเกิดความสุขภายในขึ้นมาทุกครั้งที่เราฟังครูบาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่อาการนี้เกิดก็แสดงว่าช่วงนั้นน่ะมีจิตที่ตั้งที่จะฟังเกิดปัญญาตัวปัญญานั่นคือวิปัสสนาในขณะที่เราฟังธรรมก็จะเกิดวิปัสสนาถ้าเราปฏิบัติถูกจะไม่มีตัวเราของเรามันจะถูกทำลายลงแต่พอเราไม่ได้ฟังธรรมใช่ไหมพอออกจากเนี่ยไม่ได้สนทนาปุ๊บอ่ะไปคิดเรื่องเดิมอันเนี้ยความเป็นตัวเราก็เกิดขึ้นแต่พอมาฟังธรรมปุ๊บไอ้ตัวเราถูกทำลายลงมันก็มีแต่ปัญญาที่เข้าใจในสภาวะธรรมตรงนั้นเพราะนั้นก็ต้องอยู่ในสภาวะนี้ให้ได้มากที่สุด
สาธุครับ
ด้วยวิบากกรรมของเราอย่างเช่นเราอาจจะเกิดมาในที่ที่อาจจะไม่ได้อุดมสมบูรณ์ไม่สะดวกมากมายนะก็เป็นเหตุปัจจัยที่เราสร้างมาก่อนนั้นนี้แต่ไม่เป็นไรถ้าคนมามืดเราก็ไปสว่างได้สร้างเหตุปัจจัยใหม่ไปในทางที่จะทำให้ตัวเองไปสู่สุคติไปในทางที่ดีหรืออาจจะหลุดพ้นเพราะนั้นอย่าดูถูกตัวเองเราเกิดมาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่บางคนเกิดมารวยอาจจะไปมืดก็ได้ไปในทางที่ดิ่งลงก็ได้ทำกายวาจาใจไม่สะอาดอย่าไปจำนนต่อกรรมเก่าสร้างเหตุปัจจัยใหม่ในปัจจุบันเนี่ยสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ
ผมรู้สึกขอบพระคุณมาก
มามีบุญได้เจอคำสอนของพระพุทธเจ้าคุณมีบุญมากนะ
แต่แต่ว่าผม ผมรู้สึกขอบพระคุณแล้วก็ ซาบซึ้ง ในความเมตตาผมรู้สึก ปิติแล้วก็ซาบซึ้งใจมาก ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้นะอาจารย์ผมไม่เคย
ข้อความจากคุณทีมนะบอกว่าการเจริญสติจะได้ควบคู่กับโพชฌงค์เจ็ดใช่ไหมคะใช่จริงๆโพธิปัจจยธรรมเนี่ยมันเกิดพร้อมกันไม่ได้เกิดแค่สัมโพชฌงค์เวลาที่อยู่กับลมหายใจเนี่ยได้สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่จะต้องอาศัยสัมมาปัฏฐานสี่ก็คือความเพียรเพื่อที่จะเริ่มกำหนดจิตเข้าไปที่ลมหายใจก็ต้องอาศัยอิทธิบาทด้วยแล้วก็อาศัยศรัทธาอาศัยในเรื่องของอินทรีย์ห้าพละห้าควบคู่กันไปคือสติปัฏฐานสี่จะต้องอาศัยสัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าเพื่อที่จะทำให้ได้สติสัมโพชฌงค์ที่จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้รู้อยู่กับลมหายใจจิตตั้งอยู่กับลมหายใจได้ทำให้เกิดธรรมวิจยะเกิดวิริยะที่เป็นตัวความรู้ที่จะละอกุศลทำสติปัญญาให้มันตั้งขึ้นเพื่อที่จะทำให้จิตเนี่ยมันตั้งเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์เพื่อจะทำให้มรรคแปดบริบูรณ์ได้คือทำให้ศีลสมาธิบริบูรณ์หรือทำให้ได้อุเบกขาที่เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่ประกอบไปด้วยปัญญาที่จะรู้สัจจะความจริงได้ที่เราปฏิบัติเนี่ยที่เรามีสติเนี่ยแหละคือเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้ได้สัมโพชฌงค์เจ็ดทั้งเจ็ดประการแต่ทำมันต่อเนื่องนะแต่เวลาเราคุยข้อธรรมเราอาจจะคุยแค่สติปัฏฐานสี่แต่จริงๆมันจะมีสัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยมีครบอยู่ในนั้นแหละเพียงแต่ว่าใครจะขยายความให้เราเข้าใจในส่วนนี้ได้มันจะเกิดโพธิปัจจยธรรมทั้งเจ็ดประการหรือสามสิบเจ็ดประการพร้อมกันนั่นแหละเวลาเจริญสติปัฏฐานสี่ถ้าเป็นสติสัมโพชฌงค์จะเป็นหนึ่งเดียวมันจะเห็นทั้งกายเห็นทั้งเวทนาจิตธรรมที่เป็นหนึ่งเดียวเหมือนมองเก้าอี้สี่ขาเรามองไปปุ๊บเห็นเลยว่ามันเป็นสี่ขาพร้อมกันเลยแต่เวลาเราปฏิบัติเราอาจจะกำหนดที่กายก็ได้หรือที่เวทนาก็ได้แต่ว่าถ้ามีเวทนาเวทนาเนี่ยมันจะตั้งอยู่กับลมหายใจเพราะว่าลมหายใจเนี่ยมันจะปรุงให้เกิดเวทนาจะกำหนดเวทนาอย่างเดียวก็ได้หรือจะไปกำหนดจิตหรือกำหนดธรรมก็ได้แต่ว่าสี่ตัวเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันเวลาเราปฏิบัติที่จะนำพาไปสู่ให้อริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์เนี่ยอย่างฟังธรรมอยู่เนี่ยเวลาที่เราสนทนาฟังอยู่เนี่ยจะทำให้จิตเนี่ยตั้งมั่นนิวรณ์ห้าจะละไปเกิดสัมโพชฌงค์อยู่ตอนนี้แต่เนี่ยมันไม่ได้มีสัมโพชฌงค์อย่างเดียวเวลาสติที่กำหนดเนี่ยจิตตั้งมั่นเนี่ยมันก็เป็นสติปัฏฐานสี่ด้วยมันก็จะเป็นสัมมาปัฏฐานสี่ก็คือมีความเพียรเพียรที่จะละอกุศลด้วยแล้วในขณะนี้ก็มีอิทธิบาทสี่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็จะมีอินทรีย์ห้าพละห้าในขณะเนี้ยในที่เราฟังธรรมอยู่เนี่ยตัวนี้แหละเรียกว่าสัมโพชฌงค์แล้วก็ทำให้อริยมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาเนี่ยบริบูรณ์โพธิปัจจยธรรมมันเกิดแวบเดียวเนี่ยต้องปฏิบัติงานถ้าไม่ปฏิบัติมันจะไม่เห็นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตั้งอยู่ในธรรมจะเห็นสภาวะมันจะสามารถขยายความได้